สวัสดีครับ หวังว่านี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ เพราะคุณเหนื่อย เหนื่อยมาก นะ เมื่อบรรยากาศของงานฉลองเริ่มจะจางลง ณ จุดศูนย์กลางของงาน ในที่สุดเธอก็มีโอกาสได้นั่งลง และพูดคุยกับคนที่อยากพบมากที่สุด อย่างนี้นี่เอง เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยนะ เทริคงโกรธมากแน่ๆ เดี๋ยวเราไปหาหล่อนด้วยกันนะ แม่เก่งเรื่องทำให้หน้างอ ๆ ของหล่อนกลับมายิ้มได้อยู่แล้ว หนูรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรที่แม่แก้ไขไม่ได้ ใช่เหรอ แม่ หนูขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนต้องลำบาก โอ้ยภาพนี้สวยจัง แม่ลูก ทำไมต้องขอโทษด้วยล่ะเคียน่า ลูกทำได้ดีมากเลยไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทั้งที่แค่อยากจะเซอร์ไพรส์แม่ แต่หนูเกือบทำให้ทุกคน เอ้ยทุกอย่างพัง แถมยังทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงอีก ทั้งแม่ พ่อ และดูรันดอลเป็นคนเก่งกันทั้งนั้น มีแต่หนูที่ไม่ได้เก่ง ที่ที่ไม่ได้ มีแต่หนูที่ไม่ได้แข็งแกร่ง ไม่ได้ฉลาด แถมยังสร้างปัญหาให้ทุกคนตลอด มีลูกสาวไร้ความสามารถอย่างหนู พวกแม่นี่โชคร้ายจริงๆ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิเคียน่า ของพวกเราเป็นของเป็นคนเข้มแข็ง มองโลกในแง่ดี กล้าหาญ ห่วงใยคนอื่นอยู่เสมอ เป็นเด็กที่น่ารักที่สุดเลยนะ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ไม่หรอก แม่พูดตามความจริงที่แม่เห็นจากเคียน่าน่ะ เธอลูบหัวเคียน่าเบาๆ แต่สิ่งที่แม่อยากจะบอกจริงๆไม่ใช่เรื่องพวกนี้หรอกนะ การมองโลกในแง่ดี ความกล้าหาญ ทุกอย่างที่ดีงามของลูก เป็นเหมือนแสงจันทร์ที่ดึงดูดผู้คนให้มารวมตัวกันรอบตัวลูกอย่างเงียบๆ นี่แหละพลังของลูก แต่เหตุผลที่พวกเรารักลูกไม่ใช่เพราะลูกเก่งแค่ไหน ไม่ใช่เพราะลูกทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่เพราะว่าลูกคือเคียน่า ลูกคือเคียน่าที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แค่เหตุผลนี้ก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก แม่จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอนะ แม่ อืม พอแล้ว พอแล้ว หน้าเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย ถ้ายังร้องไห้อีก ร้องไห้อยู่อีก เดี๋ยวจะกลายเป็นคน เป็น เป็นแรด เป็นแรคคูนน้อยเอานะ จริงสิ เมื่อกี้บอกว่าเตรียมของขวัญมาให้แม่ด้วยไม่ใช่เหรอ แม่น่ะตั้งตารอมาตลอดเลยนะ เอ่อ เคียน่าลังเลอยู่ครู่นึง ก่อนจะหยิบกล่องของขวัญที่เธอลูบคลึงลูบคลึกอยู่หลายครั้ง ออกมาจากกระเป๋าของชุดตุ๊กตา มุม มุมของกล่องมีรอยยับยี่ยู่ยี่ที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้ เธอจ้องมองอย่างประหม่าในขณะที่ เอ่อ อะไรวะ แม่แม่เปิดกล่องออกออก พอดูดี ๆ งานฝีมือชิ้นนี้มันดูหยาบมากเลย อา ไม่นะ พอมองจากมุมนี้แล้ว ทั้งสองข้างยังไม่สมมาตรฐานกันด้วยซ้ำ หนู หนูขอเก็บมันกลับไปดีกว่า ไม่เป็นไร น่ารักดีออก แม่ชอบมากเลยนะ แม่พูดพลางเก็บของขวัญกลับลงกล่องอย่างทะนุถนอม เท่านี้ของขวัญล้ำค่าที่ลูกสาวสุดที่รักมอบให้ก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้นแล้วล่ะสิ อีก ใช่ ลูกคงจะจำไม่ได้แล้ว แต่ตั้งแต่วันที่ลูกเกิดมา ลูกก็ได้มอบของขวัญให้แม่แล้ว เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย อืม แล้วทั้งสองคนก็นั่งอยู่ข้างกันอย่างเงียบๆเป็นเวลานาน หากผู้ฝ่าฟันแห่งความรักมีอยู่จริง นี่คงเป็นช่วงเวลาที่พวกเธอได้รับพรกะมัง พรกะมัง จริงๆแล้วถ้าแม่บอกเรื่องพวกนี้เร็วกว่านี้ ลูกคงไม่ต้องกังวลใจขนาดนี้สินะ ขนาดนั้นสินะ ทั้งที่มันเป็นความรู้สึกจากจากใจของแม่จริงๆ แต่ก็ไม่เคยกล้าบอกลูกเลย เออ คงเป็นเพราะติดนิสัยเสียมาจากพ่อของลูกแน่ๆ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว เราสองคนต่างก็ไม่เก่งเรื่องการแสดงความรู้สึกเหมือนกันเลยนะ เลยเนาะ ที่แท้แม่ก็อายกับเรื่องพวกแบบนี้เหมือนกัน งั้นเราก็เสมือนเสมอกันแล้วนะ เคียน่ายิ้มกว้างอย่างชุกชน หลังจากที่ได้เปิดใจคุยกัน เธอก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง <coughs> แล้วแม่ก็หัวเราะออกมาเช่นกัน ยังไม่เสมอกันหรอกนะ ลูกทำให้งานฉลองของโรงเรียนวุ่นวายขนาดนี้ ต้องไปขอโทษเทริให้ดี ๆ ด้วยล่ะ แล้วลูกไปทำอะไรกับดาวแห่งโฮมุกันแน่ อ่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนั้นหนูก็แค่อยากซ่อมโฮมุที่ตกแตกให้เสร็จเร็วๆ จะได้แกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็ซ่อมมันเสร็จไปแล้ว ซ่อมมัน ซ่อมมันเสร็จไปแบบงงๆ แถมยังเติมฟังก์ชันที่หนูเองก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนกัน มาจากไหนด้วย หนูนึกว่าตัวเองปลุกพรสวรรค์ด้าน ด้านงานฝีมือขึ้นมาได้ซะอีก แต่พอนึก แต่พอถึงตอนที่จะทำของขวัญให้แม่ก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ทันใดนั้นเธอก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ ดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย <coughs> อ่าใช่แล้ว ตอนที่กำลังซ่อมโฮมุอยู่ หนูเหมือนจะฝันละฝันด้วย ฝันเหรอ ใช่แล้ว ในความฝันมีลูกกวาดเยอะแยะเลย ในตอนนั้นเอง มีบางสิ่งร่วงลงมาจากด้านบน ตกลงมากระแทกหน้าผากของเธอ เจ็บจัง
待って、これって飴？大きい飴。違うわ、あれは。
เอ้า อะไรวะ เอ้า เนื้อเรื่องที่สองครับคุณผู้ชม รอต่อ part ต่อไป เรียบร้อยฮะ จบบริบูรณ์นั่นเอง ทำไมมันดูเลื่อนยากๆวะ มันว่ามันจะมีภาคสองครับ มันต้องรอดูภาคสองนะ แน่นอนว่าภาคสองต้องเป็นเกมแบบใหม่แน่นอนนะ เขาไม่ทำแบบเดิมหรอก เพราะว่ามันแหลกมากเลย อันนี้มีเพิ่ม อันนี้มีเพิ่ม วิธีว่าต้องรับมือยังไงใช่ไหม ศัตรูแม่งอย่างเยอะเลยอะ โอมุบอส บอสอภิมหาโหด ใส่ลูกน้องแม่งมาเรื่อยๆเลย สู้ยากอันนี้ แล้วเป็นบอสที่สู้ยากมาก ไอ้ตรงนี้ผมไม่เล่นนะ เป็นด่านไฮไลท์อะไม่ไหวหรอก เล่นยากเลยไม่มีเรื่องนะ เป็น challenge ให้เล่น ท้าทายอะไรอย่างงี้ ใครอยากท้าทายก็จัดไป ไม่เอาด้วยหรอก เพราะว่าผมเข็ดแล้วนะครับ โอเคไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถือว่าดี ชอบเลย อัลบั้ม เย่ กดเข้าใหม่ อืม โอเค ต่อไปก็เป็นร้านค้านะครับ ไอชุดเนี้ยผมจะซื้อไว้ก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาเล่นหรอก ยังไม่มีโอกาสเล่นหรอกนะครับ ขอซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อน ชุดแบบว่า <laughs> ชุดแบบว่ารัดมากอะ รัดรูปมากนะครับ หายใจออกไหมเนี่ย <laughs> รัดด้านล่างอะ ไม่เป็นไรหรอก ข้างบนก็รัดนะ มันก็เกินไปบางที ให้น้องมันใส่สบายหน่อยก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เอาของที่มันจำเป็นมาจริงๆ อันไหนไม่จำเป็นไม่ซื้ออะ โอเคหมดแล้ว โอเคจบแล้วนะครับเรื่องนี้ เดี๋ยวพักทีนะครับ สุดยอดเลย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ